ตำนานอีสีอีสีขายขนม
เออเออสวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน
เออ ๆ ๆ
Official ค่ะ
ฉีดยาเมียยุ่ย
เฮ้ย สิมาพามาพบพ้อกับนางเอกประถมเก่าพี่น้อง
เออเก่า
ตำนาน
แต่รุ่นบุกเบิกแต่ปี
ส่ำใด
ปีใดวะ
ห้าห้า
บ่เก่าธรรมดา
บ่ห้าห้าเด้อก่อนหน้านั้นอ
ก่อนหน้า ก่อนหน้านั้นีอีก
ก
โอ้ยฮ่า
ปีห้าห้าเข้าไปรอบสองแล้วต้น
เออ
โอ้
รอบสามแล้ว
ปีห้าห้านั้นรอบสองรอบสาม
อืม
อืม
แล้วนั่น
นี่นะคะ
คือสิเก่าคักแท้
ตำนาน
นางเอก
เก่าเก่า
ตำตำนานอีสี
<chuckles>
อีสีขายขนม
เออ
เออ ขายขนมหยัง
อีจี
ขายขนมแหนบบ่
เออ
อืม
บ่นางเอกบ่ปานใดอีมัน
เพ็ญสีของคอยอ้ายไปหาขายขนมแหนบนั่น
เอ
<chuckles>
อ
ว่าแล้วตั่ว แซ่บหลายแต่ละมื้อจนคนซื้อบ่คู่กัน
เออ
สูตรนี้นั่นพ่อกับแม่เพิ่นพาทำ เลยเฮ็ดนำฮอยมือจื่อเอาจำได้
อืม
ขายมื้อใดก็เบิดเกลี้ยงเหลือเพียงนอถาดเป่า
เออ
มื้อนี้ตื่นแต่เช้าปานใดเจ้าสิอวยมา
ปูเข็มเนาะ
ทางน้องสาวแต่งผ้าแลงไว้
ที่ปูเข็ม
อืม
ท่าตั้งท่าถ้าคอยกิน หรือแม่นพากันบินก้องเหล่าขาวมือเศร้าฟ้า คันบ่มาวันนี้ ต้องเห็นดีถ้าคอยเบิ่ง กำไรขาดทุนบ่ถึงฉันสิตบบางแต่คอยดูแม่ อีแม่เอ้ยเอ้ยนี่น้อกูจำได้ก่อนเดียว
อาด
กูลืมหมดแล้วเดะ <chuckles>
เบิดก่อนล้ำแต่ปีใดปีใดจำได้ก่อนเดียวพี่น้องมันเป็นหยังก็ก่อนนี้
อัน อิหยังก็ก็อันกาสีเนาะ
เฮ้ เออ
ลำเป็นกาสีอัน
อืม
อันนี้มันเป็นกอยเป็นตาสร้าง
หนึ่ง
<laughs> ชื่อได้
ลำ
มันบ่มันเป็นตัวของฉันมันบ่
ลำลำเป็น
เออ
เออ
กาสีก็อันหนึ่งตะกี้ยาย
อืม
อืม
เบส
เป็นกาสีเป็นขี้กากบ่
นะคะ เออถือว่า
เออ
เออเป็นขี้กากเนาะโอ้คนผู้ดีต่างให้ลำเป็น
เป็นอัน
แต่ละเรื่อง
ขี้กาก
เอ้า เขาเอาอันนั้น
อ้าว ก็
เออ
มาหดก็งามเดะล่ะ
ฟังแต่ว่าหมอลำเนาะ
หมอลำพอแต่พอ
เออ
เออเรา
แต่อัน
ถือ
เราต้อง
พระเอก
อิหยังก็
เก่งซุสิ่งอย่าง
พระเอก
เอาน้ำ
เดะ
เอาน้ำอิหยังมาแต่ไสอันมาหดเพิ่นเออ
น้ำทิพย์ น้ำอมฤต
เออ
น้ำอมฤตน้ำทิพย์มาหดกระสวยบิ่งขึ้นมาคืนเบิดแป้งว่าซั่น
เออ เออ
โอ้ย
เออ
บัดได้แท้ก็
เบื้องหลัง
งามว่าซั้น
ก็ บัดได้แท้ก็สูทเก่าหั้นล่ะสูทเก่าหน้าเก่าผมเก่าหั้นล่ะ
ชุด
ใหญ่
ทำท่าหดซื่อซื่อ
ทำทางงามเอา
เอาก็อย่าว่าทำท่าก็อย่าว่าหมอลำ
เออ
เอ้าก็จั่งว่าสมมุติ
เขาก็สิเอิ้นว่าหมอลำติเออ
แต่ว่าซุมื้อนี้โหดอีหลี
<laughs> อีหลี
มันสิมันบ่สมจริงแม่นบ่มันสิบ่สมจริงแม่น
แต่ว่ามื้อนี้นี่เตรียมน้ำไว้พร้อม ซุมื้อนี้
<laughs> โอ๊ย
บ่
มื้อ ม
อืมื้
อนี้ อั่น มันแล่นขลาดขึ้นมาอย่างดีใส่ อั่น อันนั้นอย่างดีเดะ อี อั่น อีเวอร์แหม
อือๆ
แล่นขลาดขึ้นมา โอ๊ย ดีแต่บ่ได้เตรียมน้ำไว้ท่ารดมันว่ะ
โอ๊ยเนาะ
โอ๊ย
อืมคันแม่นยามหนาวคือสิ
อีหลี
เอาลำอัน
ม่วนอยู่ล่ะเนาะ
ตกมาปีนี้บ่ว่าสิสังข์ทองบ่ว่าสิจำปาสี่ต้นก็เป็นโกงคือเก่า
ปีหน้าลำหยัง
เออ
จัก
ยังบ่รู้
ปีหน้าลำเรื่องหยัง
นี่นะองค์บาก
ปลาบู่ทอง
บ่
โอ้ ติองค์บาก
เดี๋ยวเด้ออันไอ้หนูว่าสิล่ะอย่าว่ามื้อแลงสิขึ้นไปออดิชันกับอันหนูน้องเบสอย่าว่าเด้อว่าติ
<laughs>
สวัสดี
<laughs>
ก็จะว่าหนูสวัสดีจ้าหนูเด็กหญิงวิจิตรา
จ้าบ่
เออ
จิตราอัน
เอ่อน้องเบสวิจิตราว่าติ
วิจิตราจันจิน้องเบลวิจิตรา
น้องเบสวิจิตรา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิว่า
เออ เออน้องเบลวิจิตราสิมาออดิชั่นในผล
เออ
นี่เด้อุ๊ย
งานเพลง
แต่เลาใส่ชุด
เออ
หอบฝันมาหลังฮ้าน
เลาใส่ชุดเจ้าได้อยู่เดะ ชุดลำเพลินเดะ เลาบ่ได้ใหญ่แรง
โอ้หอบฝันมาหลังฮ้านติ
เออ
ของเขาหอบฝันมาหลังฮ้านของหนูหอบสาดมาหน้าฮ้าน
เออ
เออ
บ่แม่นสิ
ระวังสาดเปียกมื้อแลง
บ่แม่นสิหอบเห็ด
แต่ว่าบ่น่าจะตกดอก
หอบเฮ็ด
บ่ตกดอก
เออ
บ่ตกดอกอย่าจะตกดอกเนี่ย
ไปแล้วเออมันแดดแล้ว
ตกดอกครึ้มซื่อๆดอก
พ่อปู่เพิ่นปัดหนีแล้วอืมเพิ่น
อืม แต่ว่าตอนนี้น่ะเหม็นดอกหว่านฉี่มากเลย
คือมื้อวานเห็นบ่
นั่งอยู่ใกล้สวนมันบ่คะฮะ
มื้อวาน มื้อวานก่อนฮอดงานแหม
เอ้
ดอกหว่านฉี่
ย อนุรักษ์ไว้
กำลังบานเลยทีเดียว
อันมันกำลังถือฝนมันก็เลยมี
ข้อยก็ว่าอยู่ข้อยว่าแต่หมามาขี้ใส่แถวนี้
บ่
สิว่าหยังแต่เจ้าของ
ที่แรกถูกกลิ่นหือ กลิ่นที่คุ้นเคยข้างห้องน้ำสมัยแต่กี้เดะ
เออบ่ แต่เจ้าของพื้นที่
เออ
อืม
ก็ยังอันอู้กินมาแต่ใส่ส้วมเต็มบ่อยู่บ่เซา
ยังบ่รู้เลย
ตั้งแท้มันอันเขาอนุรักษ์ไว้กำลังถูกฝนมันก็เลยเบ่ง
เออ โอ๊ย เ
เออ
บาน
ดี๋ยว ๆ อย่าว่าอนุรักษ์เถาะ อันนี้ก็ให้มันหายสาบสูญไปโลด
แนวมันเกิดก็มันเกิดเพราะได้มีสีเขียวๆแน่
<laughs>
เออ
อุ๊ย มันบ่สีเขียวเดะหนู
เออมันสีหยังล่ะ
เออ
สีแดง
สีเหม็นๆ
อืม
สีกุยๆสีหืนๆ
คุณเบส วิจิตรา
นี่พี่น้อง
กินข้าวกินน้ำกันมายังนี่
ถ้ามา
กิน
โอ๊ยเรียบร้อย
บุกถึง
แล้ว
แล้วตั่ว บ่ให้ยากนำดอก
โอ้โฮ
เจ้
อืม
คือดีแท้เพี้ยน
อีหลี
เออบัดหลังห่อข้าวมากิน
ข้าวบ่กินแต่ว่า อั่น ซื้อ อั่น ตับไก่ ซื้อปิ้ง
บ่
ไก่
บ่กินข้าวซื้อปิ้งปิ้งไก่มาแต่บ่ซื้อข้าว
แหนกินเล่น แหนกินเล่น
เอากินกับ
นั่งกินแต่ตับ
อืมนั่นล่ะมันจั่ง
เออกินแต่กับ
ปลางู
บ่อ้วนกินกับนั่นล่ะ
มันแหม
แล้วก็ให้มะนาวถิ่ม
เออ
อีหลี
หมกไว้หมกไว้
ยังบ่เบิด
เออ หั้นตั้งเป็นจั่งซั้นอีหลีเดะ
เออ อันผู้นี้เพิ่นลำเป็นหยัง
เป็นอ่า
ทุกตัว
เออ
กุมารน้อยครับ
จักเป็นแม่มันหยัง <laughs> ได้เป็นซุตัว
ว้า ยน้อยแล้วตินี่เอาพ่อใหญ่โจกุมารน้
เป็นกุมารเป็น
<laughs>
อยเจ้าเป็นผู้จั่งซี้ติ
กุมารน้อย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 
อืม โอ๊ย อย่าว่าน้อยเถาะ
น้อยน้อย
ขอร้อง
อันนี้เป็น อั่นพระธิดา
คันว่าบ้าคันเฒ่าบ้าคันบ้าบ้าเขาว่าบ้าบ้าเฒ่าพาดีดิบ้าบ้าโอ้
อืม <laughs>
เออ
เดี๋ยวกูเว้าบ่ได้เด้อ <laughs> โอ๊ย เดี๋ยว มื้อคืนอยากหัวอีเวอร์
เออ
กูหัวเด้อ
เออ
หัวคัก หัวในเต็นท์
เป็นหยัง
มันขึ้นมุกสวนมา มันขึ้นเว้าอิหยังมันก็ว่าไปแหม
ไม่
อั่น เด็กน้อยติ เด็ก <chuckles> เด็กน้อยเกิดเด้อ
เออ
มันพากันไปเว้าอิหยังบุเนี่ย
เป็นหยัง
อุ๊ย แม่นเด็กน้อยเกิดมื้อคืนลำเลียงเงาะบ่
ไหน
ที่ไปเว้ากับ อั่น พ่อใหญ่หลอดแหม โอ๊ย อย่าว่า อั่น เด็กน้อยเลี้ยงควายเถาะแหม <laughs>
อืม
บ่
ผู้เฒ่าเลี้ยงควาย
แล้วเว้าอิหยังอีกเนาะ พวกเราเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย โอ๊ย อย่าว่าเด็กน้อยเลี้ยงควายเถาะแหม พ่อใหญ่หลอดแหม
พากันอาบน้ำอาบหนองหยังนี่
โอ๊ย มึงก็เบิ่งตัวแหน่ มึงว่าตัวใหม่ปานนั้นติ
โอ้จักล่ะจักสิใหม่บ่ใหม่ล่ะซุมื้อนี้อันล้างหน้าได้ขึ้นรถรถเนาะมันคือสมัย
<chuckles>
นั่นเห็นบ่
แต่กี้สมัยแต่กี้ไปแต่นำรถ
ติ
ล้างหน้าแล้วเด้อนี่
รถบัสเนาะ
ติ
นอน
รถบัสนะคะ
<laughs>
แต่ว่าสมัยแต่กี้สิเว้าสู่ฟังอันตีกระบังเองเนาะมันก็บ่มีแบบของมาติดคือสมัยซุมื้อนี้เนาะซุมื้อ
แม่นอยู่ดอก เออ เออ
เออ
นี้ตีกระบังก็สิแปะเอาเลย
เนาะ
เออ
ยีว่าสั่นจนกล้ามมือขึ้น
ผมยาวว่าซั่นวะ
<chuckles>
เฮีย
ผม
เออ
ผมยาวปานใดกูก็ยีจนสุด
อีหลี
พี่เด้พี่เด้
ปลาย
อีหลี อืม
นี่
<chuckles>
นี่
นี่
นี่ มันเฮ็ดดีดีเดะ
เออ
แม่ใหญ่นี่เลาเฮ็ดเลิศอีหลี
มันเฮ็ดคราวเดียวพร้อม
เฮ็ดถึงบ่เฮ็ดเลิศเฮ็ดถึง
เออบ่มี บ่มีผู้ใดเฮ็ดไวเท่ามันเดะเนาะ
อืมยิบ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 
อีหลี
เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฉพาะว่าเพราะฉะนั้นมื้อนี้ขอเบิ่ง
คราวเดียว
ขอเบิง
ขอเบิ่ง
<laughs>
ตีกะบังไปเบิ่งหมอลำบ่
เดี๋ยว
เออตีกระบังเบิ่งหมอละ
บ่ไปยี่ไปเบิ่งในเต็นท์เลย
<laughs> ที่กำลังไปเบิ่งหมอลำอีหลี
ตีกระบังบ่เตี้ยเอาแก้ม
อีหลี
เออ
ตีกระบังบ่
ส่ง ส่งไอติม
สิไปเฮ็ดให้
เข้ารีสอร์ทเหรอ
ฮะ
ส่งไอติมเข้ารีสอร์ทเหรอ
มี
อ๋อ แม่ติ๋มเหรอ
เขารีสอร์ท
เดี๋ยวรอไอ้รอต้น
อยู่นี่บ่มีรีสอร์ทจะม่านรูดอยู่นี่บ่มีรีสอร์ท
สามห้อง
มีแต่ม่านรูด
ที่ซื้อมาบ่
ที่เช้าไทยถึงเขาแก้มอยากอาย
ฮะ เดี๋ยวมันบ่ทันได้ฮอดแหม
ตำนาน
มันเหลืออีกสองนาที
ถ้าในฮอดหม้อง
เอาตีมันหอมหมองเออขาย
เออ ความเว้ามึงเต็มโพงแก้วมึงก็เว้ามาติล่ะ
ก็
<laughs>
ก็บอกไปติล่ะเดี๋ยวมื้อแลงขอขึ้น อั่น
ออดิชั่นมา
ขอขึ้นขอขึ้น อั่น นำได้บ่จ้ามื้อหนึ่งว่าซั้น
เออ
เดี๋ยวนะมีคนถามมา
เขาลำเรื่องหยังก่อน
เดี๋ยวว่ามีคนถามมาว่าอ่าแรงนี้วิจิตาจะขึ้นเวทีไหมสั่น
ย่าง ไปย่างเป็นประถม โอ๊ะ บ่แม่น ย่างไปเป็นสนมก็ได้ตั่ว
เป็นสนมบอก
ไปเป็นต้นไม้อยู่นี่ครับ
เออ
ไปเป็นอันผู้ถือเงินอันถือกระเป๋าให้แม่ใหญ่อันแก้มได้บ่มือแรง
มันเป็นสนมนางในสนมนางนอก
สนมนั่งนอกบ่เออ
โอ๊ย วง เว้าถึงของเราหลายพะโล้เดะ คันขึ้นไปนี่เขาก็บ่รู้ว่าไผเป็นไผคือกันนะ
เออ ไม่เขาถามว่า
ว่าไอ้ต้นมาล่ะ
พี่เบส มือพี่เบสมือแรงเจ้าเซียนขึ้นเวทีบ่เอาขึ้นไปยังหญิงไปอันไปมั่งห่านช่วยเขาตีบ่แล้วก็ขึ้นไปล้ำนี่ล่ะไปย่างน้ำก้นอันน้องอุ้งอิงว่าซั่นว่า
ไอ้ต้น
เว้ย
ต้นวิมลชัยเดะนั่น
สิไปขึ้นอัน
เลาคือบ่เลี้ยวมา
บ่นี่แฟนเพลงเขาน่ะ
อ๋อ
เออ แฟนเพลงแฟนคลับเขาตัวนั้นเขาสิพาไปนอนบ้านนอนไสเขาขายของน้ำติสูเขาคือมีรถ
นี่รถบ้าน
บ้านเดะนี่
หือ
รถบ้าน
อยากแก้มมันคือบ่เฮ็ด
ไสล่ะ
เอาทุนมากูแหน่
สาม สามแสนห้าพู้นเดะนั่น
อ้าวเตียอ๋อถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมันคือรถบ้านใช่ไหม
สามแสนห้าซะติตกไปสี่แสนเกือบห้าแสนพู้นแหล้ว
ไม่
ส่ำสร้างบ้าน
สาม สามสามแสนห้าแค่ตัวบ้าน
สามแสนห้าแค่ตัวบ้าน
หมายถึง
อ๋อไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าเป็นรถแบบนี้คือเป็นรถบ้านในตัวใช่ไหมเขาก็นอนบนนั้น
ใช่
ใช่
โอ้คือดีใช่ปะสมัย
แม่น ต่อ
มีกระบะ
ตะกี้
มีสองคัน
ไฟต่อหยังนำบ้าน นำ
ของฮอดดี้คันหนึ่ง คันสีดำเด้เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อ
เออที่คันดำนั่นไป
มีกระบะเขาจะคล้องไปเฮ็ดเรือน
ไม่สมัยตะกี้เขาคือบ่มีจังซี่เนาะสมัย
อืม
โอ๊ย
ตะกี้บ่ เดี๋ยวสิเว้าสิเว้าความเก่าความหลังให้ฟังพี่น้องสมัยตะกี้ตั้งแต่เป็นหมอลำนำกันเนาะสมัยเป็นอยู่น้ำเพียนแก้มเนาะสิเว้าฟังพอแต่รถบัสจอดปั๊บอยู่บ่ได้เรือไฟใหม่นะคะได้ลากโตพับผู้ใดมีโตพับผู้นั้นเฉยโตพับกับขันโฮมอันนึงหนีไปแลน
เออ
นี่เด้ พาเอาคันร่ม
ตัวภาพ
มา
กาง
ตัวภาพ
ที่นี่
เออ
<chuckles>
วิจิตาเฮ็ดจังไดวิ
ตัวภาพเพื่อเตียงภาพ
โต๊ะพับ
เนื้อโตพับ
โต๊ะพับ
วิจิตาเฮ็ดจังไดบัดนี้วิจิตาลงทุนซื้อล้อลากนะคะ
<chuckles>
เอาใส่ในหันพับในหันใส่ยางยืดหัดลากเขาป้าไปพุ่น
<chuckles>
นอนบัดนี้กลางจังมันยังบัดนี้
เอาห่ม เอาห่มบัง
เอาห่มบังบังหน้า
บังหน้า
ปูสาดได้ปะติ
เออ ปูสาดบ่ได้ปูสาดปุ๊บนี่มดแดงยุ้มเลยต้องโต๊ะมีโต๊ะนั่งโต๊ะนอนโต๊ะพับ
ม่วนมาโลด
โอ้เขาเอิ้นตัว
ตะกี้สาดอยู่
แต่กี้อันนั้นน่ะ
บัดนี้ไฮโซขึ้นมาหน่อยนึงใส่โต๊ะพับ
อันนั้นอันพับอันที่ว่า อั่น
เออเขาเอิ้นตัว
สีน้ำเงินสีแดงน่ะแหม
สีมือสีแดงมันเออ
ทหารนั่นนะ อันสมัย
โอ้อั่น
เตียงพับทหารนั่นแม่
แต่กี้แหม
ไล่ไล่
เตียงอั่น ทหารนั่น
ไล่จะดูนะบ่
เออคุมื้อมันบ่มีแล้ว
ที่ว่าแก๊ก ๆ นั่นบ่
เออแก่แก่ค่ะ
เออ
แก๊ก
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะสมัยคุมื้อมันบ่มีแล้ว
เออแก่แก่ค่ะละนั่งแล้วมา หางเพิง
หายาก
มีสักอยู่ยังอยู่บ้านกูอยู่
โอ๊ย
อยู่เฮียนเนาะ
เอามาเย็บให้ยานอนอยู่นั่น
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
แบบ
เซาแหน่เถาะ
แบบเวลามันพับมันพับนอน
พัดเดียว
อั่น ใส่กันน่ะ มัน มันสิดังแค
เออ
ก ออกมานั่นน่ะ
พัดลมตั้งแต่ปูแต่ปูกันยังอยู่เท่าเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
<chuckles>
มาคงคนบ่เขียนไว้พร้อมเด้
อืม
เบส
เบสสีผู้เด้ <laughs> ปากกาบ่ทันได้เบิดมึกอยู่เบสสีผู้ได้เขียนไว้นั่นอืม
<chuckles> อีจี เอออีจี
มันก็อยู่ทนอยู่ทาน
อันผู้เขียนให้น่ะมันตายแล้วล่ะ
อืม
เออโอ้ย
อ้าว
ผู้เขียนให้นั่นตายแล้ว
โอ้ย ปู่
แม่แม่ใหญ่บอย
อ้าว ติ
<laughs> แม่ใหญ่บอยเขียนให้เบสสีแล้วเป็นคนขืนล้างเนาะบัดนี้แล้วว่าอันข้องฉันนั่นตกดูก็มู่แล้วก็หลงมู่ดี
โอ
เออ
นางก็เลยเขียนให้ว่าเบสสี
เออ
<chuckles>
เออ
เออผู้เขียนให้ตายแล้วแต่พัดลมท่านตาย
ว่าแล้วก็หายไปหลายคนอยู่เดะ
หายหลาย
มันอย่าหายเด้อเขาสิซ่า
หนีหายตายจาก ฮะ
<laughs>
โอ๊ย
โอ้ยหายากอยู่นี่
มิฉะนั้นอย่าหาย ผู้ใดเนาะเคยบอกให้ฟังมีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกไว้ว่าอันคันเฮาหลุดออกจากโลกโซเชียลนี่เฮาสิหายไปเลยว่าซั่นมันแม่นอีหลีติ
รุ่นนี้ยากอยู่ดอก
หายแหล้ว
หายแล้วเนาะ
แต่ว่าบ่
บ่หาย
บ่ แต่
หายตั่ว
ลอง
ว่า
มีคนติดตาม
มาเล่นเฟซเบิ่งติล่ะ
เออหายอีหลี
แต่ว่าเว้าถึงว่าขนาดเจ้า อั่น เจ้ากลับไป ไป อั่น ไปเล่นประถมคือเก่า เขายัง อั่น ถามว่าเจ้าสิกลับคืนประถมบ่เนาะ
<chuckles> อืม
เอาเราไปคืนติ
เขาล่ะโอ๊ยเขาเจ้าล่ะ
เป็นกระเออ
โอ้
ไปคืน
จักหน่อยก็สิว่า
ตายเบะกลับมาแล้วบ่เบะกลับมาแล้วบ่
มาขึ้นมาขึ้นสาวน้อยซะเด้อ เขาก็สิว่าเดะบัดทีนี้หั้นนะ
อ่ะ
อ่ะมื้อนั้นโพสต์ซื่อๆโพสต์ว่าอันเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันซื่อๆอันเขาก็ว่าเอาละขึ้นฮ้านอยู่ติพี่มื้อแลงนั่น
เออ ๆ ๆ
เออ
<laughs>
เป็นกระแสอีกเด้หือ
อุ๊ย เอฟ ซี อันนี้ก็มีได
โอ้ก็สิไปออดิชั่นหลังฮ้านก่อน
เออเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอันจะรูปโพดอะแหม
เออลูกโพดนั่นแม่เธอ
เอ
เออ
เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันนั่นน่ะ
อ กระบังตีกันว่าซะ
เออๆๆๆ
เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้ว
อุ๊ย มาไกลนะกูน่ะ
ลูก เออมาไกลมากอืม
กูนะ <chuckles> กูนะ
เขียวเทาเนาะ
อู้มีแต่ผู้เอเอเนาะ
<chuckles>
อืม
เครื่องเพชรบ่เต็มบ่ขึ้นเนาะ
เคียงว่าซั่น
ฮะ
อัน
สมัยแต่กี้คัน สมัยแต่กี้คันบ่เต็มบ่
ประตูโค้ง
ประตูโค้งอีหลี
แม่นเดะ
อืม
ประตูโค้งเนาะห้องไอ้แก้มเทิงประตูโค้ง
สิลงแล้วสิบนาทีแล้ว
อ่ะสิลงแล้วบ่
ห้องไอ้แก้มเทิงประตูโค้งเทิงล้านมัน
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อย่าลืมไปพ้อกันอยู่ตลาดนัดเอ่อข้างรพสต
โอ้ยสามแยกน้องพระโอคือ
หนองพระองค์ค่ะโอตีนะเออสามแยกหนองพระองค์นั่นแหละกูก็โฆษณา
สามแยกน้องพระองค์ครับ
คันพ่อกันละบ้านแตกเลย
สองรอบแล้วล่ะห่ามันนี่เออเอาล่ะค่ะสำหรับ
สมควรแล้ว
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีหน้าบอกคือคลิปหน้าเอาคลิปหน้าเอา
คลิปหน้าคลิปหน้า
มื้อแลงพอกันพี่น้อง